สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ อีกหนึ่งผลงานนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี ปิดตานะครับ ดูครับ อัดกรอบมาได้สวยงามมาก ผมเป็นคนทำเองครับ <laughs> ครับ ผมไม่ได้เอาไว้ปล่อยไว้บูชา ผมก็ทำของผมเอง สวยไม่สวยผมก็เก็บของผมเอง นี่นะครับ ดูครับ ทำแบบนู้นด้วยนะครับ เป็นแบบจุดสวยครับ มองได้ทุกมุมทุกระดับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี สุดยอดครับ ชอบองค์ไหนก็ทำไปของผมไปครับ ตามภาษาคนเกินครับ ความสวยงามอยู่ที่เรา ความศรัทธาก็อยู่ที่เรา ดีชั่วไม่ใช่เพราะครูนะครับ เพราะตัวเราเองจะปฏิบัติยังไง อยู่ในศีลแบบไหน ทำแบบไหนครับ ครูสั่งสอนมาดีแล้ว อยู่ที่ตัวเราจะไปทำแบบไหน เห็นไงครับ สวยไหมครับ เนี่ย กิ๊บกิ๊บกิ๊บ สักแบบหยดน้ำเลยครับ แตกเลยนะครับเนี่ย ไม่ใช่อะไรเนี่ย เขวี้ยงหัวคนแตกเลยนะครับ บอกให้ ทำใหญ่มาก เพราะว่าปิดนูนทั้งหน้าทั้งหลัง สุดยอดมาก เป็นแบบหยดน้ำ ฝีมือไหมครับ <laughs> นี่นะครับ ตามแบบฉบับของผม ไม่เหมือนใคร ทำเอง นักเลงพอครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ มีอีกเยอะครับ เป็นหีบครับ ชอบพระครับ